สวัสดีครับพบกับผมวินรถตู้เกรด A ที่คุณมั่นใจ กลับมาวันนี้แน่นอนครับเรามาอยู่กับ TOYOTA COMMUTER สุดคุ้มสุดประหยัดรถตู้หน่วยงานประวัติศูนย์แท้ 100% วันนี้มีน่าสนใจอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้ราคาดีมากๆด้วยนะครับคันนี้ขอแนะนำ TOYOTA COMMUTER 3.0 Diesel คันนี้ได้ปี 2018 เลขไมล์ 120,000นะครับเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ 60 โลเท่านั้นเอง ราคาสุดคุ้มไปเลยครับ 759,000 บาท ก่อนจะไปชมตัวรถฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดรถตู้สวยๆ คันถัดไป แน่นอนครับวินรถตู้ขายแต่รถตู้สวยขายแต่รถตู้คุณภาพเกรด A รถหน่วยงานแท้ประวัติศูนย์ตรวจสอบเช็คได้ทุกคัน มั่นใจได้แน่นอนนะครับ ซื้อรถกับวินรถตู้ คุณจะได้แต่รถตู้สภาพเกรดพรีเมียมเกรด A เท่านั้น คันนี้ใครสนใจนะครับรถตู้คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 15,000นะครับ 15,000 กลมๆ รายได้ 30,000 บาทขึ้นไปนะครับ ท่านที่มีรายได้ประจำโทรมาคุยกันครับ 064 826 7165 เอารถตู้สวยๆ คันนี้ไปใช้กันครับ เรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยทั่วประเทศ มั่นใจได้ 100% นะครับ ซื้อรถกับวินรถตู้ คุณจะได้แต่รถตู้สภาพเยี่ยมสภาพสวยเดิมๆ คุ้มๆ ไว้ใช้แน่นอนนะครับ แน่นอนครับคันนี้นะครับได้เป็นโฉม Minor Change มาตรฐานนะครับโฉมยอดนิยมใช้กันมาอย่างยาวนานนะครับคันนี้ไฟหน้าแบบ Multi Reflector นะครับไฟหน้าแบบ Multi Reflector ชุดไฟหรี่ไฟเลี้ยวด้านข้าง ด้านล่างเป็นสปอตไลท์นะครับเข้าชุดกันเลยกับกระจังหน้าโครเมียมสวยๆ แบบนี้นะครับ Minor Change ปี 2017-18 นะครับนี่ฮะจะเป็นกระจังหน้าใหญ่ๆ 2 ชั้นแบบนี้เลยนะครับไฟหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ทั้งระบบนะครับสวยงามลงตัวโครงสร้างหายห่วงครับซื้อรถกับวินดีเซลนะครับซื้อรถกับวินรถตู้คุณจะได้แต่รถตู้สวยๆไว้ใช้นะครับเรารับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสี เครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนเล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์นะครับไม่มีชำรุดสูญหายมั่นใจได้เลยครับซื้อรถกับวินรถตู้นะครับเอารถสวยๆไปใช้กันคันนี้ตรวจสอบได้ 100% นะครับรถสวยรถเดิมต้องวินรถตู้เท่านั้นไปกันต่อเลยนะครับด้านข้างนะครับกระจกนะครับคันนี้ได้เป็นแบบกระจกพับไฟฟ้านะครับสีดำนะครับตัดสลับกับสีบรอนซ์เงินนะครับสวยงามลงตัวล้อนะครับคันนี้ได้ล้อเป็นแบบล้อกระทะเดิมโรงงานนะครับได้ยางปี 22 ยางค่อนข้างใหม่นะครับดอกลึกๆสวยๆด้านในนะครับ เนี่ยฮะโครงสร้างด้านในนะครับเนี่ยครับตัว Spot Met Arc บริเวณโครงสร้างแชสซีด้านในนะครับสวยๆ เดิมๆนะครับไม่มีโดนไม่มีชนมาแน่นอนนะครับเนี่ยฮะชัดเจนสวยๆเดิมๆชัดเจน นะครับซื้อรถกับวินรถตู้นะครับเอารถสวยๆไปใช้กัน คันนี้นะครับคุ้มค่าแน่นอนฟรีดาวน์ผ่อน 15,000 รายได้ 30,000 ขึ้นไปนะครับซื้อคนเดียวจบเลยคันนี้นะครับสวยๆคุ้มๆบริเวณสันเหลี่ยมคมตัวรถนะครับสันเหลี่ยมคมตัวรถสวยๆเดิมๆรถไม่มีโดนไม่มีชนมาแต่อย่างใดนะครับบริเวณ รางน้ำนะครับจุดสังเกตนะครับจุดสังเกตด้านนอกนะฮะเนี่ยฮะโดยที่ไม่ต้องเปิดประตูรถเลยนะครับเนี่ยครับจุดสังเกตรางน้ำบริเวณด้านข้างเนี่ยครับสะบัดเป็นอาร์คเรียงตัวเห็นไหมฮะสวยๆแบบนี้นะครับชัดเจนนะครับเนี่ยฮะรถตู้สวยๆเดิมๆนะครับ สวยๆเดิมๆเนี่ยฮะตลอดแนว สวยเดิมตลอดแนวรถไม่มีพลิกตะแคงไม่มีโดนไม่มีชนข้างมาแน่นอนตัวสปอตเป็นอาร์คเรียงตัวสวยๆนะครับเรียงตัวสวยๆแบบนี้เลยโอ้โห สวยงามลงตัวมากๆนะครับคันนี้กระจกเดิมแท้กระจกเดิมแท้ทั้งคันนะครับเนี่ยฮะกระจกหน้านะครับแท้เดิมโรงงานนะครับโตโยต้าแท้เดิมชัดเจน กระจกเดิมทั้งคันนะครับทุกบานทั้งคันนะครับกระจกสวยๆเดิมๆเนี่ยฮะกระจกโตโยต้าแท้นะครับสวยๆเดิมๆคันนี้ได้เป็นเบาะผ้านะครับได้เป็นเบาะผ้า 4แถวนะครับได้เป็นเบาะผ้า4แถวเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดต่อไปนะครับเปิดออกมาตรงนี้นะครับบริเวณด้านข้างนี่ครับสวยๆนะครับสวยๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับด้านข้างไม่มีโดนไม่มีชนมาแน่นอนนะครับสปอตเม็ดอาร์คสวยๆนะครับตัวนี้ฮะซีลซิลิโคนด้านข้างประตูนะครับสวยเดิมแท้แน่นอนนะครับช่องวางแก้วน้ำนะครับได้กระจกไฟฟ้า ด้านข้างพลาสติกขึ้นรูปสวยๆใหม่ๆนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลย บริเวณซอกหน้านี่ฮะสวยๆเดิมๆนะครับน็อตไม่มีขันไม่มีไขไม่มีโดนมาแน่นอน บริเวณขอบประตูเนี่ยครับสี เนียนเรียบเสมอกันนะครับเนี่ยฮะสวยงาม เดิมๆแน่นอนนะครับเดิมโรงงานแน่นอนนะครับสียังเป็นเมทัลลิกอยู่เลยนะครับสวยเดิมโรงงานหัวกรอนสวยๆเดิมๆนะครับไม่มีขันไม่มีไขแต่อย่างใดบริเวณสปอตเม็ดอาร์คเนี่ยครับสังเกตนะครับ2จุดตรงนี้ไม่มีการโดนชนข้างมาแน่นอนมั่นใจได้นะครับ รถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับตรวจสอบได้ 100% นะครับ ทุกคันเช็คระยะเป๊ะๆหมื่นกิโลเข้าศูนย์เปลี่ยนอะไหล่แท้สิ้นเปลือง ที่ศูนย์แท้เท่านั้นนะครับนี่ครับตรวจสอบได้เลยนะครับคอนโซลใหม่ๆ ปิ๊งๆเลยนะครับใครอยากได้รถตอนนี้นะครับเรียกว่ารถตู้เนี่ยบูมมากๆนะครับบูมมากๆเลยกระแส camper van ก็มาแรงหลายท่านต้องการเอาไป custom นะครับเอาไปใช้นะครับในครอบครัวนะฮะเอาไปรับส่งเด็กๆนักเรียนว่ากันไปนะครับเนี่ยฮะหรือจะทำเป็น custom เป็น camper van นะครับแต่อยากได้รถตู้สวยๆสภาพดีๆนะครับเอาไปไม่ต้องลุ้นเอาไปใช้อย่างเดียวนะครับเลขไมล์ 120,000นะครับเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ60โลนี่แหละครับคันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กัน ถัดมาบริเวณห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องสวยๆแห้งๆเดิมๆเนี่ยฮะสภาพสวยๆปิ๊งๆเลยนะครับคันนี้ไมล์ 120,000นะครับเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งก็ประมาณ60โล นะฮะสภาพอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยนะครับ mark ต่างๆยังอยู่เครื่องแห้งๆไม่มีหยดไม่มีเยิ้ม นี่ฮะอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะครับเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งคันนี้นะครับใช้งานไปเฉลี่ยวันหนึ่งประมาณ60โลเท่านั้นเอง นี่ครับสวยๆคุ้มๆแบบนี้นะครับแบตเตอรี่อยู่ในสภาพพร้อมใช้นะครับแผ่นเพลทอันนี้ผลิตเดือน กรกฎานะครับปี 18 นะครับเนี่ยฮะ mark ต่างๆอยู่นะครับอยู่ครบๆตามหัวน็อตต่างๆนะครับเนี่ยฮะเครื่องเนียนๆสวยๆเดิมๆนะครับรับประกันคุณภาพเลยนะครับ วินรถตู้นะครับวินรถตู้ขายแต่รถสวยขายแต่รถคุณภาพเกรด A เท่านั้นนะครับถัดมานะครับเนี่ยฮะด้านในนะครับถัดมาด้านใน นะครับนี่ฮะ สวยๆสภาพเดิมๆ นะครับสภาพสวยๆเดิมๆรถตู้หน่วยงานนะครับเขาก็จะมีการปูพื้นนะครับในลักษณะนี้มาทั้งหมดเลยนะครับปูพื้นมาในลักษณะนี้นะครับเบาะผ้าก็ได้เป็นแบบ4แถวแถวสุดท้ายนะครับแถวสุดท้ายเป็นบางคันก็จะถอดหรือจะเอาใส่หรือแล้วแต่เลยนะครับ หลายท่านก็อยากจะเพิ่มพื้นที่สัมภาระเก็บของด้านหลังก็ถอดเบาะออกได้นะครับเบาะก็สามารถปรับ custom ได้ว่ากันไปนะครับแล้วแต่ความสะดวกเลยที่สำคัญเราเน้นโครงสร้างครับปี 18 นะครับกระจกกว้างๆนะครับวิสัยทัศน์เพิ่มวิสัยทัศน์ในการมองนะครับปี 18 ข้อสังเกตนะครับสวยๆสภาพสวยๆเดิมๆเดิมโรงงานนะครับรถตู้หน่วยงานแท้ประวัติศูนย์เนี่ยครับสภาพสวยแบบนี้เลยนะครับใครมองหาอยู่นะครับเอาไป custom เอาไปเดินทางท่องเที่ยวรับส่งคนรับส่งเด็กๆผู้หลักผู้ใหญ่เดินทางนักท่องเที่ยวว่ากันไปเนี่ยฮะคุ้มค่าแน่นอนนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 15,000 เอาไปใช้กันครับสภาพสวยๆนะครับสภาพสวยๆเดิมๆรับประกันเลยนะครับรับประกันคุณภาพเลยนะครับ วินรถตู้ขายแต่รถตู้สวยๆขายแต่รถตู้คุณภาพเกรด A เท่านั้นนะครับสวยเดิมรถไม่มีโดนไม่มีชนรอบคันนะครับสวยๆเดิมๆนะครับเนี่ยฮะบริเวณชัสซีต่างๆนะครับด้านในสวยๆเดิมๆเนี่ยครับไม่มีลุยน้ำท่วมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาแต่อย่างใดนะครับมั่นใจได้คันนี้ได้ยางปี 22 ด้วยนะครับด้านหลังนะครับ เนี่ยฮะด้านหลังก็สวยๆนะครับอุปกรณ์ส่วนควบครบนะครับกระจกช่วยมองหลังไฟเบรกตรงที่ 3 ด้านหลังนะครับการปัดน้ำฝนนะครับไฟท้ายทูโทนแบบนี้เลยนะครับไม่มีโดนหลังไม่มีชนแน่นอนนะครับนี่ฮะสวยๆแบบนี้เลยเปิดออกมา ด้านหลังนะครับปั๊บ นี่เลยฮะ โอ้โห สวยๆเดิมๆนะครับเบาะหลังนะครับคันนี้ก็จะ น่าจะถอดไปนะครับน่าจะถอดไปเดิมจะมีเป็นเบาะท้ายสามารถพับได้นะครับสามารถพับได้แต่คันนี้เราได้เป็นแบบ3แถว แบบ3แถวนะครับ9ที่นั่งรวมคนขับกับผู้โดยสารด้านหน้าก็เป็น11ที่นั่ง คันนี้นะครับแต่ว่าช่องเก็บของนะครับช่องสัมภาระนี่โอ้โหมโหฬารครับอลังการมากเนี่ยฮะสวยๆคุ้มๆแบบนี้นะครับเรามาดูโครงสร้างกันต่อเลยเนี่ยครับ ตัว Sport Med R นะครับสวยๆเดิมๆนี่ครับสวยๆเดิมๆไม่มีโดนไม่มีชนมาแต่อย่างใดนะครับเรียงตัวสวยๆตลอดแนวเนี่ยครับรถตู้สวยๆนะครับนี่ฮะนี่คือรถตู้สวยๆสภาพเยี่ยมนะครับสภาพเกรด A เนี่ยครับตัว Sport Med R นะครับนี่ฮะเรียงตัวสวยๆนะครับไม่มีโดนไม่มีชนมาแต่อย่างใด มั่นใจได้เลยนะครับซื้อรถกับวินรถตู้นะครับนี่ฮะเอารถสวยๆไปใช้ครับไฟท้ายแท้ไทยโคอิโตะนะครับเดิมโรงงานแน่นอนจุดสังเกตด้านล่างแน่นอนครับนี่ฮะตัว Sport Med R ทั้งหมด6จุดนะครับ1 2 3 4จากขวานะครับด้านใน1นะครับด้านใน1 5 6นะครับ6รูตรงนี้6จุดตรงนี้ไม่มีโดนชนท้ายมาแน่นอนนะครับตรงนี้ชัดเจนตรวจสอบได้ นี่ฮะ บริเวณตัวซีลนะครับซีลซิลิโคนบริเวณฝาท้ายนะครับเนี่ยฮะสวยๆเดิมๆเลยสปอตเป็นอาร์คเรียงตัวสวยๆโอ้โห คันนี้นะครับสวยมากครับคันนี้สวยๆเดิมๆเลยนะครับใครอยากได้นะครับคันนี้ได้ปี18ด้วย คันนี้ได้ปี18ด้วยนะครับเนี่ยฮะสวยๆคุ้มๆราคาประหยัดไปหลายแสนเลยประหยัดไปประมาณครึ่งล้านคันนี้นะครับคุ้มค่าแน่นอนใครหาอยู่นะครับโทรเลยครับ 064-826-7165 นี่ฮะเอารถสวยๆไปใช้กันนะครับแชสซีเดิมๆนะครับเดิมทุกอย่างเลยสันเหลี่ยมคมตัวรถสวยๆเนี่ยฮะ ตรงเป๊ะนะครับนี่ฮะไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวไม่มีบูบี้บุบบิบโดนชนมาแต่อย่างใด บริเวณรางน้ำด้านบนนะครับเนี่ยฮะตัวสปอร์ตเมนอาร์นะครับสังเกตเรียงตัวสวยๆแบบนี้เลย เรียงตัวสวยๆยาวๆนะครับ ตัวสปอร์ตเมนอาร์คนะครับบริเวณตัวถังเนี่ยครับคู่ขนานกันสวยๆเดิมๆไม่มีโป๊ไม่มีปิดไม่มีทำสีใหม่มาแต่อย่างใด มั่นใจได้เลยนะครับถัดมานะครับนี่ฮะบริเวณกระจกนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าแน่นอนคนขับเปิดออกมาตรงนี้นะครับแผงข้างอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับใหม่ๆสภาพสมบูรณ์เลยกระจกไฟฟ้าคู่หน้าปรับออโต้ที่คนขับ1บานนะครับมือเปิดสีดำช่องแหวงก็น้ำชุดลำโพงได้แน่นอน บริเวณซอกหน้านี่ครับน็อตเดิมๆไม่มีขันไม่มีไข นะครับสวยๆเลยนะฮะ สวยๆเลยนะครับเรียงตัวสวยๆเลยนะครับตัวขอบประตูนะครับขอบประตูสีเนี่ยฮะไม่มีโดนไม่มีสาดทับมาแต่อย่างใดนะครับโอ้โห สวยงามมากนะครับคันนี้สวยมากๆถัดมานะครับนี่ฮะบริเวณสติ๊กเกอร์ต่างๆนะครับสติ๊กเกอร์ชัดเจนเราไม่ได้แกะออกนะครับตรงนี้เป็นร่องรอยการใช้งานมาตรฐานอันนี้คือเราไม่ได้ไปทำสีทับมาแต่อย่างใดนะครับเน้นความเดิมๆเลยการขึ้นลงนะครับเป็นธรรมชาตินี่ฮะเราชัดเจนรีวิวแบบจริงใจนี่ฮะชัดเจนจริงใจนะครับต้องวินรถตู้เลยนะครับเนี่ยฮะ ขึ้นลงโดยธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกัน คันนี้พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยมาตรฐานเดิมโรงงานนะครับได้แอร์แบ็กคู่หน้ามาให้ด้วยนะครับหุ้มยูริเทน ใหม่กริบๆเลยนะครับนุ่มๆใหม่ๆไม่มีแตกไม่มีกรอบแต่อย่างใดนะครับคันนี้เลขไมล์นะครับเลขไมล์120,000เลขไมล์120,000นะครับเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ60โลนะครับเฉลี่ยแล้ววิ่งวันหนึ่งประมาณ60โล ด้านข้างนะครับนี่ฮะปรับพับข้างไฟฟ้ามีมาให้คอนโซลใหม่ๆกริบๆเลย คอนโซลใหม่ใสกริบเลยเนี่ยครับนี่ฮะโอ้โหสภาพน้องๆป้ายแดง ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะครับราคาประหยัดกว่าป้ายแดงไปหลายแสนเลยนะครับเกินครึ่งล้านแน่นอนคันนี้นะครับนี่ฮะช่องเก็บของอยู่ในสภาพเนี่ยครับสมบูรณ์ใหญ่ๆเลยนะครับช่องเก็บของใหญ่ๆเลย คันนี้นะครับวิทยุได้เป็นวิทยุเดิมโรงงานนะครับพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะครับเดิมเดิมแท้แน่นอนนะครับช่องวางแก้วน้ำมีมาให้แอร์ได้เป็นแบบแอร์ manual ปรับได้4ระดับนะครับแล้วก็ชุด control ด้านหลังนะครับ control แอร์ control พัดลม ถัดมาก็จะเป็น ช่องต่อบุหรี่นะครับมี power outlet ให้ 1 ช่อง ด้านล่างนะฮะตรงนี้ก็ใช้วางของวาง เอกสารวางอะไรต่างๆนะครับแก้วนงแก้วน้ำได้หมดนะฮะกระจกมองหลังก็ปรับลดแสงแบบมือม่านบังแดดยาวๆนะครับใช้งานได้ปกตินะครับไฟส่องสว่างใช้งานได้ปกตินะครับตรงนี้เนี่ยฮะสวยๆเดิมๆใครหาอยู่นะครับรถตู้สวยๆคุณภาพเยี่ยมเดิมๆเอาไป custom เอาไปใช้งานกันครับเนี่ยฮะเอาไปเนี่ยฮะเดินทางท่องเที่ยวต่างๆนะครับใครอยากได้เป็น camper van ไม่ต้องเสียดายเบาะถอดเบาะออกเลยครับทำเป็นที่นอนห้องน้ำห้องครัว ว่ากันไปเลยนะครับตามความชอบนี่ครับสวยๆคุ้มๆที่สำคัญคุณได้รถสภาพสวยสภาพเดิม โรงงานนะครับมั่นใจได้ซื้อรถกับวินรถตู้นะครับคุณจะได้แต่รถตู้สวยๆเท่านั้นครับเอาไปไม่ต้องลุ้นเอาไปไม่ต้องซ่อมเอาไปใช้อย่างเดียว บริเวณชุดหน้านี่ครับสวยๆเดิมๆนะครับอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆเดิมแน่นอนนะครับไล่เรียงกันตั้งแต่นี่ครับชุดน็อตนะครับน็อตฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอนเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะครับนี่ฮะ ซีลซิลิโคนต่างๆนะครับสันเหลี่ยมคมเนียนเรียบเสมอกันไม่มีบุบไม่มีบูบี้แต่อย่างใดนะครับไม่มีบุบแต่อย่างใดนี่ฮะสติ๊กเกอร์ warning ต่างๆนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์แท้เดิมโรงงานแน่นอน ฝาแท้แน่นอนนะครับบริเวณน็อตนะครับไม่มีขันไม่มีไขซอกในเดิมๆครับซีลทางมะพร้าวชัดเจนด้านใน นะครับซีลทางมะพร้าวด้านในชัดเจนเลยนะครับสวยๆเดิมๆไฟหน้าไทยโคอิโตะแท้เดิมโรงงานแน่นอนนะครับชุดน้ำยาต่างๆนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้สติ๊กเกอร์มอกชัดเจนนะครับคันนี้ไม่มีโดนไม่มีชนตัว mark ต่างๆตามน็อตนะครับยังอยู่สวยๆ เหมือนเดิมเลยนะครับนี่ฮะสวยๆเดิมๆนะครับชุดอินเตอร์ต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์นี่ฮะ ชุดท่อต่างๆนะครับนี่ฮะชุดแม่ปั๊มเบรกต่างๆนะครับไม่มีหยดไม่มีรั่วไม่มีซึม นี่ฮะ ทุกระบบทำงานสมบูรณ์ทั้งหมดเลยนะครับนี่ฮะนี่คือรถสวยๆของวินรถตู้นะครับเอาไปใช้กันครับคันนี้คุ้มค่าแน่นอน สำหรับท่านที่กำลังมองหารถตู้สวยๆ คุ้มๆ ไว้ใช้งานนะครับ แนะนำคันนี้เลยครับ TOYOTA COMMUTER 3.0 Diesel คันนี้ได้ปี 2018 นะครับ เลขไมล์120,000เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ 60 โลเท่านั้นเอง ราคารถใหม่ป้ายแดง1.2 ล้านแน่นอนนะครับ วันนี้วินรถตู้จัดให้เลยครับกับราคาพิเศษเพียง 759,000 บาทเท่านั้นนะครับ 759,000 บาทเท่านั้นประหยัดไปเกินครึ่งล้าน คันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับ ที่สำคัญสภาพน้องๆ ป้ายแดง รถตู้หน่วยงานประวัติศูนย์นะครับ เช็คระยะเป๊ะๆตรงตามระยะเป๊ะๆนะครับ มั่นใจได้ทุกคัน มั่นใจได้เลยครับ วินรถตู้ขายแต่รถสวยขายแต่รถคุณภาพเกรด A เท่านั้น คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 15,000 รายได้ 30,000 ขึ้นไปนะครับ มีรายได้ชัดเจนตรวจสอบได้เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะครับ คันนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้น 4.99%ออกรถได้ทุกอาชีพ ออกรถได้ทุกจังหวัดทั่วไทยเลยนะครับ โทรมาครับ 0648267165 วินดีเซลยินดีให้คำปรึกษานะครับ เรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลย สะดวกสบายมั่นใจได้ต้องวินรถตู้เท่านั้นนะครับ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับรถตู้สวย ๆ คันถัดไป จะเป็นรุ่นไหนนั้น เลขไมล์เท่าไหร่อย่างไรน่าสนใจแค่ไหนฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้วินรถตู้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ